ความผิดปกติในโครงการโคบาลชายแดนใต้กำลังถูกตรวจสอบไปทีละขั้นนะคะ วันนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโคบาลชายแดนใต้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรมาให้ข้อมูลเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน หลังจากเกิดปัญหาขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่เกษตรกรได้รับวัวแบบไม่ตรงตามเกณฑ์ค่ะ ปัญหาของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 16 กลุ่มที่เข้าร่วมโครงการโคบาลชายแดนใต้ภายใต้กรอบระเบียงเศรษฐกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนใต้ หลังจากที่ส่งมอบวัวตามโครงการให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดปัตตานี พบว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวหลายกลุ่ม ได้รับผลกระทบจากการที่ได้วัวไม่ตรงตามสเปคที่ระบุเอาไว้ในสัญญา ล่าสุดนายประมุขละมุนรองประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้เชิญสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปัตตานี และปศุสัตว์อำเภอที่เกี่ยวข้องสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี และสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานีมาให้ข้อมูลที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะโดยใช้เวลาซักถามแต่ละหน่วยงานประมาณ 30 นาทีเพื่อรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมทั้งรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เลขาศอ.บต.เพื่อเสนอต่อไปยังนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะได้รับมอบหมายและมอบอำนาจให้ปฏิบัติหน้าที่ประธานกพต.โดยมีระยะเวลาให้แล้วเสร็จภายใน 15 วันค่ะ
ขณะที่อีกห้องประชุมหนึ่งครับคณะกรรมการเนี่ยเรียกกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมี 16 กลุ่มนะครับ เชิญมาให้ข้อมูลโดยมีคำถามเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นครับโดยเฉพาะเรื่องของสัญญาวัวไม่ตรงปกวัวไม่ตรงสเปครวมไปถึงความต้องการของกลุ่ม และแนวทางในการแก้ปัญหาอันนี้เป็นหัวข้อหลักๆที่คุยกันซึ่งก็พบว่ากลุ่มเกษตรกรหลายรายเนี่ยเห็นว่าโครงการนี้จริงๆแล้วดีนะครับอยากจะให้กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวมีโอกาสได้เลือกวัวที่จะซื้อด้วยตนเองแล้วก็ควรให้มีผู้ประกอบการหลายรายเข้ามาครับเพื่อสร้างโอกาสสร้างทางเลือกให้กับกลุ่มเกษตรกร นอกจากนี้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโครงการก็ขอให้เร่งช่วยเหลือโดยด่วนโดยเฉพาะการเปลี่ยนวัวที่ไม่ตรงปก นะครับแล้วก็ให้ยกเลิกสัญญาถ้าหากเกษตรกรต้องการแล้วก็ให้คืนเงินให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ไม่เข้าร่วมโครงการนี้อีกต่อไปซึ่งโครงการนี้มีทั้งผู้ที่ได้รับวัวตามเกณฑ์และบางส่วนก็ได้ไม่ตรงตามเกณฑ์ครับ
ส่วนหนึ่งครับ บางกลุ่มก็ยังไม่รับนะครับเพราะว่า ในการขนย้ายโคมาเนี่ย โคน้ำหนักลดไปนะครับเพราะว่าโคเหนื่อยเครียดเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยก็ ต้องรอระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งตามสัญญาเพราะฉะนั้นบางกลุ่มก็ส่งคืนก็ได้รับ การยอมรับว่าโคไม่ได้สเปคแล้วก็ส่งคืนไปแต่บางกลุ่มนั้นเห็นว่าเลี้ยงไปแล้วก็เป็นไปตามหลักการคู่มือ ก็สามารถที่จะตรวจรับได้ตอนนี้ก็มีหลายกลุ่มที่ตรวจรับไปแล้ว
ข้อมูลจากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ บอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ เพราะว่าได้ร่วมประชุมอบรมศึกษา แล้วที่ประชุมก็มีการเปิดวีดิทัศน์ แสดงให้เห็นภาพวัวแม่พันธุ์ บรรยายว่าเป็นวัวแม่พันธุ์พื้นเมือง และบอกว่าจะฉีดน้ำเชื้อสายพันธุ์คาชามะวากิวให้กับวัวแม่พันธุ์ ตามสัญญาที่กำหนดไว้ว่าวัวต้องมีน้ำหนัก 160 กิโลกรัม เป็นวัวแม่พันธุ์ที่สามารถผสมพันธุ์ได้ทันที เกษตรกรก็เลยเห็นว่าดี ได้วัวที่ราคาดีด้วยก็เลยเซ็นสัญญา แต่สุดท้ายกลับได้วัวไม่ตรงตามเกณฑ์ ขณะที่ราคาวัวที่กำหนดเอาไว้ตอนที่ทำสัญญา 160 กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ 17,000 บาท ประเมินตามราคาตลาดตอนนั้นหรือช่วงปี 2565 ก่อนที่จะได้รับวัวในปีนี้ ส่วนต้นทุนเลี้ยงวัวแต่ละวันต้องใช้เงินกว่า 850 บาทนะคะ หรือตกเดือนละ 50,000 บาทค่ะ